ความดับของอายตนะคือความดับของทุก์ภิกขุทั้งหลายความดับความเข้าไปสงบประงับและความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งตาแห่งหูแห่งจมูกแห่งลิ้นแห่งกายแห่งใจใดๆอันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกอันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบประนับแห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลายอันนั้นแหละ เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะและที่ขุทั้งหลายความดับความเข้าไปสงบประงับและความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปแห่งเสียงแห่งกลิ่นแห่งรสแห่งผพธรพภะแห่งธรรมารมใดๆอันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกข์อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบประงับแห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลายอันนั้นแหละ เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะแล